เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะคะ อ๋อให้แซวพี่
โอ้จะให้แซวพี่ตา
โอ
เออ
โอ้้ถ้าแซวพี่ตาต้องไอตัวนู้นเลย ต้องไอตัวนู้นตัวพี่ใหญ่เลย
เออ
อันนี้ใช้เป็นด้วยเหรอ
คำดูพี่ อ่าเข้าโอเค
อันนี้ไม่ได้นี่ไงไอ้ตรงนี้อ่านมาได้
นี่นี่พี่มี
มีเขา
เออ
ไหนมีคำแนะนำอะไรไหมครับ
ให้แซวใช่ไหม
ให้เต้นหน่อย
อืม
ยังไง
เฮ้ยโถ เอางั้นเลยเหรอ
ไม่ลืมไป ถ้าเต้นต้องยังไงก่อนใช่ไหมลืม
อ๋อ ไม่เต้นแล้วไงเนี่ย
ว้าวโอ้อย่าให้เราโอ้ แต่กี้ใครบอกคุณบอลอบปาก นี่ไงเขาลอก
มีคนแซว เจ้าคุณปัญญา
เจ้าคุณโน อ่านให้ครบเลยอ่านให้ครบเลยสิ
เจ้าคุณปัญญาพุทโธโนโบนัส
พุทโธ ยังอุตส่าห์จำได้อีก
เออ
มีคน
โอ้โห
แซวมา
เราต้องฟังจับประเด็นใจความเจ้าคุณอะไรนะ
โอ้ เจ้าคุณปัญญาพุทโธโนโบนัส
ปัญญาพุทโธโบนัสเราจำคำว่าพุทโธไว้
เออ อ่า
ที่อื่นอย่าไปจำ มันก็จะสิริมงคลกับเรา
อ่า
นะโบ นัสเราก็อย่าไปฟัง
จะอย่าไปเออ
นะ
พี่เท่งเตรียมหาที่อยู่ใหม่
เออ ดีนะที่อยู่สุดท้ายแล้วที่เนี่ย
ไม่ ต้องมีเหตุผลไหมทำไมพี่เท่งมาอยู่ที่
เออ
ใหม่
โอ้โห
เดี๋ยวคุณถอยไปทำไมเนี่ย
ดูไม่ใช่ท้ายข่าว
อ๋อ พี่เขามีเปลี่ยนมาใหม่คุณปัญญาพุทโธเพิ่มโบนัส
อ๋อ
อันนี้เห็นนะ
นี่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 
อย่างน้อยก็ให้กำลังใจไปถึงมันจะไม่เป็นความจริงก็แล้วแต่ใช่ไหม
จริงพี่จริง
อยากดูชิงร้อยโอ
อืม โอ้้
เอาจริงที่ถ้าจริงก็ต้องแบบให้กำลังใจมาเยอะๆนะ
อะไรเนี่ย
ความจริงเลยชิงร้อยอ่ะ
ทำไม
จริงอะผมก็นงอยากมาเล่นมากเลยนะแต่
เป็นชิงร้อยขึ้นมาอีกทีหนึ่งใช่ไหม
อีกทีหนึ่ง
จะทำขึ้นมาเป็นยังไงดี
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราจะเอาคนเก่าหรือว่าคนใหม่เข้ามาบวกด้วย คนเก่าเป็นหลักไง
ใช่ใช่
แล้วบวกคนใหม่ขึ้นมายังไงหรือยังไง
มันไม่พูดถึงคนเก่าเลย
อันนี้เดี๋ยวค่อยว่าพี่แต่ว่าแฟนๆเขาดูมาตั้งแต่เด็กจนโตทุกวันเขาโตนะจนมาเรียกลุงทงลุงเท่ง
ครับว่าไงครับ
แต่แฟนก็
ชิงร้อยหมดเลย
โตมาเหมือนกัน
โตเหมือนกัน
เขาก็ยังเป็นแฟนเราอยู่
ใช่
ก็โอ้ เราจะเชื่อมยังไงเนี่ยอีกนิดนึง
เออ ใช่
โตเขาบอกคิดถึงชิงร้อยมากเลย
เหรอ
คิดถึงชิงร้อย
นี่มัน เป็นการแบบให้ทีมงานพิมพ์เข้ามาเองแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่พี่ไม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 ่
มันมีเรื่องส่วนตัวอะไรกันหรือเปล่า
ไม่ไม่เลยไม่เลย
โอ้ไม่ฮะ
เนอะไหนมีอะไรอีกมีอะไรไหมขออนุญาตนะขอตกลงไม่ขายของแล้วนะมาอ่าน
มีไหม เอาละ เอาไม่ได้เลยเนี่ย
พี่ตาอ่านดูเลย
มานี่อะไร
คุณปัญญาอะไรเนี่ย
คุณปัญญาอยากดูจริงแล้วโอ้โหไปกันใหญ่แล้ว
เอ๊ะทำไมพี่ตาแกไม่เพ่งเลยนะเราเพ่ง
นะ
อืม
เรียนพี่ตาเรียนเดียวยาวนี่อะไรเนี่ยถึงไหนแล้วคุณปัญญานะให้ใส่บิกินี่อะไรเนี่ยอ๋อคุณนง
โอ้โห
ใส่บิกินี่อะไรฮะ
คุณโหน่งคุณเท่งคุณปัญญา
ฮะ
ควรใส่บิกินี่ค่ะโอ้โหแรงนะเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่โอ้ยหุ่นดีหุ่นดี
อ๋อ
หุ่นดี
400ครับ
เจ้าหน้าที่ไปติดต่อบิกินี่เราขายบิกินี่แล้วกันขายบิกินี่แล้วกันนะ
ใส่โชว์เลย
เนาะ
นี่ไหมเนี่ย
ตอนนี้อะไรโอ้โหตอนนี้มาอ่านไม่ทันเลยอ่านไม่ทันเลย
ดูจนเด็กเลยเนี่ย
นี่ไม่เคยมานั่งอย่างนี้เลยนะ
ไม่เคยครับไม่เคยนี่ครั้งแรกครับ
หลงเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
อ๋อพี่พูดถึงพี่ตา
คุณปัญญา เมื่อกี้เต้นน่ะค่อมจังหวะค่ะ
ใครชื่ออะไรชื่ออะไร
ใครนะ โอ้โหอ่านไม่เห็นหรอกเดี๋ยว ปั๊บ
เราพยายามอ่านทำไมเนี่ย
สิ่งร้อยสิ่งล้านนี่ไม่มีอยากดูมาเลยนะ
อันนี้เหมือนกับมีอะไรแบบ กับผู้ชมแล้วก็ให้พิมพ์จริงร้อยอย่างเดียวเลยเนี่ย
เขาดูแต่ดูช่อง3ช่อง5ช่อง7เขาดูยันนู่นเลยนะ
โอ้เริ่มดูมาเลย
เดินทางมาเนี่ย
งั้นเรามาเล่าเรื่องชิงร้อยแล้วก็ไล่ไปอะไรต่างๆใช่ไหม
เดี๋ยว
คนรุ่นใหม่สักนิดนึงเอานางเอกใครดีอะ
วันหน้าต้อง มา live talk การเดินทางของชิงร้อยชิงล้าน
ตั้งแต่แรกนะ
คิดแล้วก็ทำเป็นรายการไปเลยดีกว่า
ใช่เพราะเด็กยุคนี้ก็จะมาดูช่องเวิร์คพอยต์แล้ว แต่การเดินทางของชิงร้อยมาเนี่ยโอ้โห
ไปเชิญคุณปัญญามาได้ยังไงอ้าวนั่นน่ะสิ
โอ้ไม่ได้เชิญครับเขาหลงมาฮะ
ผมก็ไม่รู้ผมเข้ามาคุณปัญญาตัวจริงใช่ไหม
AI มั้ง
คุณปัญญาตัวจริงใช่ไหมผมก็ไม่รู้ช่วยหยิกผมหน่อยสิ
จริงจริง
มีคนให้ของขวัญมาเป็นหมื่นเลย
ของขวัญคืออะไรของขวัญคืออะไร
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ของขวัญใน TikTok โอ้ย
ให้มาเฉยๆอย่างนี้เหรอ
ให้พี่ตาหรือให้ผมสองคนครับ
เดี๋ยว
จริงเปล่า
พี่ ตารวยแล้ว พี่ตารวยแล้ว
ไม่แล้วได้นี่
โอ้ยเอ๊ะทำไมได้แต่ตรงพี่ตาคนเดียวเลย
เดี๋ยวเราได้นี่มาถึงกระเป๋าพี่ไหม ไม่ถึง ไม่เกี่ยว
คงไม่ถึงพี่เพราะนี่
เขาพูดว่าเป็นของขวัญ
เป็นขวัญเพราะนี่คือรายการผมส่งของสองคนพี่
โอ้อย่างน้อยก็มีอย่างน้อยก็ยินดีต้อนรับใช่ไหม
เออ
นะ
ครับ
โอ้
โอ้ย
อ่านไม่ทันเลย
เออ
แบตเตอรี่หมด
แบตเตอรี่หมดไอ้เครื่องนี้
แบตเตอรี่หมดแล้วเนี่ย
power bank power bank
นี่ของขวัญไหมพี่เบน
ของขวัญมากันใหญ่เลยขอบพระคุณ
ขอบคุณมากครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ผมไม่เคยเข้ามาอยู่ในวงการนี้เลยนะเนี่ยนะถ้าติดใจทำไงอ่ะ
พี่ตาเล่นไหมมีเล่นพี่ตาเล่นไหม
ไม่มี
ไม่มี TikTok
ไม่มีอะไรเลยมี IG อย่างเดียว
อย่าง
ก็นิดหน่อยนิดหน่อยพอที่จะ
นี่ของขวัญ
เฮ้ยเนี่ยพุ่งอย่างนี้
เงินพุ่งเงินพุ่ง ขอบคุณครับ
ครับ
จะรู้ชื่อเขาไหมฮะ มีชื่อข้างบนโอ้โหคุณอะไรไม่รู้ มากันเยอะมากเลยอ่ะ
อันนี้ตัวใหญ่หน่อย
ตกใจเลยเนี่ย
โอ้นี่ใหญ่นะ
โอ้โหคุณอะไรนะฮะ
กิติพงศ์
คุณกิติพงศ์
ขอบคุณครับ
คืนกลับไปสักหมื่นล้านเท่าเลย
โอ้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยครับ
มาแบบเต็มที่เลยอ่ะ
บักจอยด้วย
บักจอยด้วย
ขอบคุณครับ
โอ้โหทำไมใจดีขนาดนี้ ถ้าทำอย่างนี้ก็คุณน่าจะทำซ้ำใช่ไหม
อืม
แม่ปากเลยแม่
ชวนมาบ่อยๆแล้วยังไงเนี่ยฮะ
เนี่ย พี่น่าไร้มากพี่อะ
โอ้เนอะ
เออ นี่ไหมได้แล้วได้กับพี่แล้ว
ตอนนี้ได้มาอีกแล้วเนี่ยนะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อขอบพระคุณนะครับโอ้โหมากันใหญ่
โอ้โห
แม่อยากเห็นคุณปัญญาใส่หมวกใส่หนวดอะเออ
เลยอะ อ๋อเดี๋ยวตั้งท่าให้เลยจริงป่ะจริงป่ะมาไหมมาไหม
เออ เดี๋ยวมาอยู่แล้วมาอยู่แล้ว
มาไหม
เออ
นะ กลายเป็นของขวัญมากันใหญ่เลยนะ
นี
เอามากันใหญ่แล้วเห็นไหม
่ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอ้ยปลาหมึกมาด้วย
ใช้ได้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  <laughs> อ๋อมันเป็นอย่างนี้นะ
เขาบอกว่าไม่ธรรมดาเลยพี่ตามารายการเท่งโหน่ง
เออ ขอบคุณมาก
โอ้สนุก
โอ
ครับ
้ไม่ธรรมดา
เลย เนอะ
โอ้
นี่เราจะไลฟ์ไปถึงตี 3เลยเหรอ
ตีสี่พี่ตีสี่
อ้าว
โอเค
วันนี้เอาสัก 50,000เนาะ
โอเคโอเคนะ
โอเคไหม
โอ้
สัก50,000 คน
เอาจริงร้อยทางร้านกลับมาดีไหมนะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณเลยนะครับ
พี่ตาอย่าเพิ่งไปไหนนะพี่นะ
หลายคนกำลังส่ง มา
แฟนๆกำลังเข้ามาพี่ ฮะ
ถ่ายรายการค้างอยู่
อ๋อเหรอ
ตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนว่า
ตอนนี้ไปถึงไหนนะคะ โอ้จะหมื่นแล้วจะหมื่นแล้ว
9,000 จะหมื่นแล้ว
นี่หมวกเมื่อกี้หมวกมาแล้ว 3คนเลย
บวกมาแล้วบวกมาแล้วนะ
หมดแล้ว
โอ้มาเลยมาเลย
เออ
10,000แล้ว10,000แล้วหมื่นแล้วหมื่นยังหมื่นยัง
ขอละหนึ่งคนละหนึ่งไลค์ครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งเด้อหนึ่งเด้ออุ้ยมาตึกมาอีกแล้ว
มา
ตึกไปโอ้ยโอ้โห
โอ้ยตึก
โอ
คุณ
แปลว่า
้ตึก
ครับ
อะไร
แล้วจรวดเนี่ย
ตึกแปลว่าอะไรบอกด้วย ตึกแปลว่าอะไร
อะไรไม่รู้เนี่ย
อันนี้ผมมือใหม่นะผมมือใหม่นะ
อันนี้ใหญ่มากเลยของขวัญใหญ่มากเลย
ผมมือใหม่นะช่วยสอนผมด้วยนะใครที่เข้ามา
ครับผม เข้ามาแล้วฝากข้อจอเข้าใจด้วยครับผม
ขอโลมานะฮะขอโลมาหน่อย
อันนี้ชื่อช่องใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใครเข้ามาในช่องเท่งโหน่งมาแล้วจ้า
ใช่ฮะ
นะสอนผมด้วยสอนผมด้วยแนะนำผมด้วย
โอ้
เออ
แล้วก็ช่วยแชร์ด้วย
นะครับ
สอนหนูหน่อยเพราะหนูไม่เคยไม่รู้เรื่องเลยกับคำว่าไร
นะครับ เฮ้ยพี่ตาใส่แว่นด้วยอ้าวใส่แว่น
โอ้มากันใหญ่เลยโอ้ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้เพลิดเพลิน
ใครเป็นคนใส่อ๋อ
เออโอ้มีวงแว่นด้วย
เลย ถึงหมื่นยังถึงหมื่นยังเกือบแล้วเกือบแล้วครับเกือบแล้วนะครับ
ทำไมหัวใจกับแว่นอะไรมันไปอยู่ตรงพี่ตาหมดเลยอ่ะ
อืม
ต้อนรับต้อนรับ
เอาวันนี้ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ซื้อไม่เป็นไร
แจกเลย
เอาไม่ได้เหรอเอาซื้อครับ
ซื้อ
ไม่ใช่ไม่ซื้อน้ำพริกไม่เป็นไรแต่ซื้อแก้วซื้อเสื้อก่อน
มัว
ผมก็เห็นเขาเคาะอันเนี้ย เคาะทำไมอ่ะ
อ่ะเคาะไม่รู้เขาเคาะเราเคาะไปเถอะ
ฮะ ขอบคุณครับ10,000แล
ขอบคุณคร้ับ
ว ขอบคุณครับ
เออ
ใครออกกลางไลฟ์เราไม่แบ่งนะครับ
ครับ พี่ตาก็อ่านรายการ
เอาใครที่ดูไลฟ์อยู่ที่ไหนอยู่ก็ไม่รู้ปัญญามาไลฟ์ที่ตรงนี้ช่วยแบ่งมาที่หน่อย
เออ ใช่ ไม่ไปไหนเดี๋ยวพี่ตาไปอ่านรายการเสร็จปั๊บ เดี๋ยวมานี่อีก
ไม่
เดี๋ยวมานี่
ไม่อัดรายการแล้ว
อยู่นี่แหละ
อยู่เลย
ยกกองเลยเหรอ
ก็นี่ไงเข้ามาเต็มเลยมาทักทายเต็มไปหมดเลยใช่
โอ้โ
อ๋
ไหม
ห
อ
มาเลย
โอ
มา
เอาแล้วไม่ไปไหนแล้ว
้
สีโต๊ะเข้มมากมองไม่เห็นน้ำพริก
อ้า
มันกลืน
ว
มันกลืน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 
เร็ว มันเกินเอาตะปูหน่อยสิ
เออ
มือใหม่มือใหม่มือใหม่
สอนหน่อยนะครับไม่เป็นเลย
น้ำพริกแม่มาลาพริกแม่มาลาแจ่วบองแจ่วปลาร้าแจ่วแมงดาปลายงปลาย่าง
แล้ว เดี๋ยวไม่ลงทุนอะไรเลยเหรอ
โอ้เอาเสื้อเหรอฮะ
เอาผ้ามาลงตรงนี้เอาเสื้อมาลงตรงนี้ มาบังกล้องเอง
เออ
โอ้
แต่นี่โชว์โลโก้ฟูล
เออ
เอาเห็นหรือยังครับเห็นหรือ
นี่แหละ
คือ
ยังครับ
คนเราถ้ามีกระจิกกระใจนะคุณเท่งผมพูดนะกระจิกกระใจหรือมีน้ำใจอ่ะ
ครับ
ควรที่จะไปวางด้วย แต่นี่คุณรวบของคุณหมดเลย
อ๋อ
โอ้ยคุณเท่งคุณนี่เชื่อเอาแล้วปะ
ปลาร้าปลานิล
อ๋ออันนี้ของแม่สุนารีป่ะ
ของแม่ปลา
อ๋อ
โอ้ ไม่มาลาวันไม่ทำอะไรเลย
มึงไม่ทำอะไรทำแต่ปลาร้าเนี่ย
ขายของนี่อย่างเดียว
ขายของเดียวเลยครับ
นะ
เออ
สนุกสนานกันไปนะ มานะก็มีคอมเมนต์มาเรื่อยๆเลยเยอะแยะมากมายเลยโอ้ยก็บอกเป็นคู่แข่งสามนะ
ครับ
สามอะไรดี
เออ เออ
สามอะไรดี
สาม
สามอะไรดี
เออ
หนุ่ม
นะ
อุ้ยได้หมวกได้อะไรอีกแล้ว
นะ
โอ้โหเอ๊ะพี่ตาทำไมได้เยอะจัง
นะแต่ของขายไม่ได้เลยใช่ไหม
ได้พี่
อ๋อ
ได้
พอได้อยู่
ได้
ได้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 
นะฮะ
ถ้าได้หนึ่งกระปุกเฮเลยนะ
เออ
น่าจะได้กระปุกหนึ่ง
ฮะ
น้ำพริกได้50กว่ากระปุก อุ้ย
โอ้ขอบคุณครับ
เฮ้ย
เสื้อขายไม่ได้เลย
ขายไม่ได้
โอ้โหไม่มีเสื้อเลยเหรอเสื้อไม่ออก
ตัวสามตัว
ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ซื้อไม่เป็นไร
เออ
วันนี้ซื้อไปก่อนเลยเนี่ยน้ำพริกซื้อไปก่อน
เสื้อตัวเท่าไหร่เสื้อตัวเท่าไหร่อ่ะเสื้อตัวเท่าไหร่ไหนดูเสื้อจะเป็นไง
เสื้อที่หลังนะ มันมีหลายไซส์หลายราคาครับพี่อันนี้ไซส์ S ครับ
ที่ใส่แล้วยืดเหรอ
เออ
<laughs> ยืดสิดีพี่มันจะได้แบบว่า
ไม่รำคาญไม่
เอาไม่อึดอัด อันนี้เป็นเสื้อคนธรรมดาแต่ที่ตาใส่จะไม่ธรรมดา
เนี่ย
นี่มันนกอะไรอ่ะ
นกกระจอกเทศครับผม
เป็นนกแข็งแรง
ทำไมไปใช้คำว่ากระจงกระจอกทำไมอ่ะ
เออไม่รู้เขา แทนเมียเขา
นี่ทำไมพี่พูดอย่างนี้ผมต้องเปลี่ยนโลโก้ แต่ผมมัน
เออ
สวยงามสวยงาม
มีคำว่าเทศด้วยไง
มีเทศมีเทศ
อืม
มีคำว่าเทศ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
อืม
วิ่งเร็วนะนกกระจอกเทศ
เฮ้ยงั้นผมเรียกสั้นๆเลยนกเทศ คำว่ากระจอกไม่มีแล้ว
ก็แล้วแต่
ต่อไปผมจะบอกว่าใครถามผมจะบอกอ๋อ
พอ
แล้วถ้าเกิดน้ำพริกแมงดาจะเรียกอะไร
นกเทศ
พี่ เขาเรียกกันอย่างนี้พี่เขาเรียกบอกเขาเรียกอย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็เรียกพี่ดาพี่ดา เออนกเทศดีแล้ว
อ้าวอันนี้เท่าไหร่นะ 8,000
โอ้โห
โอ้โห
8,000 นี่
200
ได้เป็นโหลเลยนะ
200 200
200ฮะ
จริงๆถ้าซื้อไปไม่ใส่ก็ไปทำอย่างอื่นได้เยอะแยะ
เอาไปเช็ดลงเช็ดรถพี่เอ้ยเนี่ย
เฮ้ยคุณเท้ง
ได้เพราะมันซับน้ำดี
เอาซับน้ำดีไง
แล้วก็ใช้ได้สีไม่ตกสีไม่ตก
ใส่ได้ใส่นอนก็ได้
สีไม่ตก
ใส่นอนได้พี่
ใส่นอนได้
ใส่นอนใส่เที่ยวใส่นั่งใส่ไปกินกาแฟหนงคอฟฟี่ไปกินบะหมี่โหน่ง
ได้
เออเหรอ
ไปที่ไหนก็ไม่ได้ต้องไปที่นี่
แล้วก็ไปกินขนมจีนตลาดวัดเปรมเนี่ย
โอ้ไม่มาสาขาสอง
ไก่
ไหน เป็นแฟนเป็นไงบ้างไหมครับไหน นะ
เยอะ
มาเข้ามาเต็มไปหมดแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
มันไม่ได้ใส่แว่นมองไม่เห็น
นะโอ้ฮาอย่างเดียวมีแต่ฮา
ฮ่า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 
8,700
ฮาอย่างเดียวเลยนะอ้าวนะ ผมทำอะไรผิดบ้างหรือถูกบ้างลองบอกมาได้นะครับ
เขาบอกให้คุณปัญญาช่วยเหมาสินค้า
นะ เอาที่มาไลฟ์ที่เขาบอกว่าขายของ แต่ไม่ต้องหรอกเสียเวลา
เออ
ทำไมปัญญาไม่ซื้อไปเองเลย
ใช่
เออ
โอ้เข้ามาทำไมเนี่ยเรา
ไม่ได้
โอ้
ของที่คุณปัญญาจะซื้อต้องผ่าน ปัญญาห้าดาว
ไม่ มันเราแบ่งให้หลายๆคนได้ของดีๆ
เออ
อ่า
จะได้แบ่งว่าน้ำพริกเป็นยังไง
ใช่ใช่
เสื้อเป็นยังไง นะกระเป๋าเป็นยังไง
อ๋อ
เห็นไหม นะหาอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ขอบคุณมากครับผม
โอ้ที่โชคดีแล้วล่ะน้ำพริกแม่ประนอมอร่อยกว่า
ครับ
นะ ไม่แล้วจริงๆพี่ตาก็ไม่เคยไลฟ์หรอ
เขา เจ้าแรกเจ้าแรก
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ฮะ
เอาเหรอ
โอ
ไม่เคยเลย
้คงเมื่อครั้งแรกที่มาแบบ
ไม่รู้เรื่องแล้วมันคืออะไรด้วยก็ถึงบอกว่า ถ้าใครดูอยู่ก็ช่วยแนะนำด้วย
โอ
โอ้พี่
นะพูดจาอะไรบ้างเสียงดังเสียงเบา
้
ใช่
อยากให้พี่ตาขายอะไรบอกได้เลยนะแนะนำมาได้
นะ เอ๊ะอย่างนี้เราไปรับจ้างขายอะไรก็ได้สิ
โอ้โห
ได้ได้ได้
ใช่ไหม
ไม่ถ้าพี่จะรับจ้างแล้ว
นะ
ผม
ไม่เท่งจ้างพี่สิไม่มาลาอะไรเนี่ย
เออ
พี่ผมต้องขายโรงงานอ่ะ ต้องขายโรงงานจ้างพี่อ่ะ
ก็เนี่ยพี่ทำให้เห็นแล้วไงว่าพี่ขายได้โหน่งก็มาจ้างพี่ไงเสื้อยืดอันนี้พี่พูดไปเลยเสื้อยืดนะ200นะคุณจะเช็ดรถได้เช็ดพื้นได้เช็ด
เออ เออ
กระจกได้หมดเลยอะใช่ไหม
ประโยชน์เยอะ
ประโยชน์เยอะ
ถ้ายอดมันดีก็น่าจ้าง
เออ
เพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นจากที่ตรงนี้ก่อน จ้างพี่ก่อน
เออ
พี่ให้ผมอยากให้พี่น้องได้เห็นเราสองคนเนี่ยเริ่มทำมาหากินกันก่อนพี่ถ้ามันดีจริงผมจะจ้างพี่มา
คนเห็นแล้วไงว่าพี่ทำได้ ค่อยมาจ้างพี่นะอันนี้พูดแล้วนะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นพยานสัญญาไว้ด้วย
เพราะถ้าจ้างวันนี้เลยอะตู้มมันเนี่ย
อือฮึ
ผมสองคนต้องขายโรงงานพี่
แหมคุณเท่งคุณทำหลังบ้าน
ก็หลังก็โรงงานเรียก
อย่างนั้นเรียกโรงงานนะ
โอ้เรียกแล้ว
พื้นที่13 ตารางวาเนี่ยนะ
วายสิบ 10เอง
โอ้เรียกโรงงาน13ตารางวา
อ๋อเขาต้องพูดว่าโรงงานเหรอ
มันดูดี
อ๋อดูดี
ก็แล้วก็เห็นเข้าไปข้างหลังมันก็มีอยู่แค่นี้
นั่นโรงงานพี่ นั่นแหละโรงงาน
เดินเบียดกันเลย3คน
สามคนนี่เหรอ
พ่อ แม่ลูกไง
โอ้ ไหนมันไปถึงไหนเนี่ยนะยังไง
ไม่เป็นไร วันนี้
นะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้มก็โอเคแล้วแค่นี้แหละ
ใช่ใช่ใช่ แต่ก็ช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ
อ่า
นะอุดหนุนนะ
เพียงรู้ว่าเอ้ยโหน่งกับเท่ง มีสินค้าอะไรมาบอกมากล่าวบ้างมาเล่าสู่กันฟัง
แล้วใครแนะนำว่าพี่ควรจะขายอะไรปัญญาควรจะขายอะไรนะ
แนะนำมาได้ครับแนะนำมาได้
นะ
พี่
พี่จะไปทำงานแล้วนะ
อ๋อกาแฟลูกค้ามารอแล้วฮะ
กาแฟ
เออ
อย่างนี้ที่ของดี
โอ้โห
อ้าว พี่ที่
อันนี้เอาออกไปเร็วๆมันต้องอย่างนี้
มาแล้วมาแล้ว
นี่
อย่างนี้เลย
นี่มาแล้ว
นะ
โอ้โหล
ไหนู
กค้าโชคดีมากเลยเนี่ย
พี่โหน่งพูดชัดๆสิ
ค้าเจ้าแรกเปิดมาประเดิมให้เรา
พี่โหน่งพูดสิเร็ว
มีแคร์คอฟฟี่โอ
ใช่ไหมครับใช่ไหม้
กาแฟปรุงสำเร็จ ชนิดผงนี่
นี่
กาแฟออร่ามี
ออร่ามีเพื่อสุขภาพอันนี้ก็ไม่ใส่น้ำตาล
ไม่ใส่ไม่ใส่
ไม่มีไขมัน
โอ้โห
ไม่มีครีมเทียม
โอ้ใช่
นี่
นะ
นี่
ปกติ
ปกติหนึ่งห่อ
ห่อเท่าไหร่
ปกติหนึ่งห่อนะ890 บาท
890
ลดเหลือ800ไม่ขายลดเหลือ700ไม่
ไม่ขาย ไม่
ไม่
ขาย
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 เหลือ500
ไม่ขาย
ไม่ขายเฉพาะไลน์นี้
400
ไม่ขาย
ขายเท่าไหร่เนี่ย
390
เอาไป
โอ้ โหฟังอีกครั้งเท่าไหร่นะ
390
มีกี่เท่าไหร่มีเท่าไหร่
ในนี้ฮะ
มีอันเดียว
มีกี่ซองอ่ะ
ไม่ที่ถ่ายถาม
ในไลฟ์เหลือ305 บาท
เหรอ
โอ้
ปกติแล้วปก
62
ติจะขาย890อันเนี้ยเฉพาะรายนี้ขาย390แต่ว่า
390
มีถุงเดียวนะ
ฮะ
ยังมีอีก
มีตลอดเวลาให้
เท่าไหร่ฮะ
มี
เวลาเท่าไหร่ไม่รู้อะเอาช่วงนี้แหละ
ให้390ซื้อ1แถม1ได้ไปเลย60ซอง
390ซื้อหนึ่งแถมไปหนึ่ง
แถมหนึ่งตกลง390นี่สองชุดเลยเหรอ
สองห่อ
เอาเหรอ
โอ้โ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ห
ผมสองคนจองแล้ว
ไม่ได้ดิพี่พูดพี่เอาก่อนดิ
รอ
เดี๋ยว
อันนี้ไม่ใส่น้ำตาล แล้วไม่มีไขมันไม่มีครีมเทียม
ไอเราก็คิดว่าซองเดียวซื้อซองเดียวนะ390
โอ
แต่นี้ซื้อซองหนึ่งแล้วก็แถมไปหมดเลย
้ เปิดดูที่ข้างในมีอะไร
เอ้ามีแน่นอนเอางี้
60 ซอง
ยังมีอีกหลายชุดพี่เอาไปหมดเลย
390คู่หนึ่งนะเนี่ย
นี่คู่หนึ่งคู่หนึ่ง
390คู่หนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวเปิดโชว์เปิดโชว์เปิดโชว์นะ
ใช่ไหมใช่ไหมเปิดโชว์หน่อยสิ390นะเอานี่เฉพาะเวลานี้นะกี่นาทีไม่รู้อะหมดแล้วหมดเลย เอาละ
อยู่นี่เลยอยู่นี่เลย
โอ้ ไปไลฟ์
พี่เท่งเอาออกเลย
ขายของดีกว่า
โอ้หนึ่งซอง
นี่เต็มโอ้โห
หนึ่ง
30 ซอง
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะนี่
หนึ่งห่อมี30 ซอง
โอ้โห อย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยหมดนี่นะ390
เทเลยเท
เทมาอย่างนี้เลยฮะ
โอ้โหเดี๋ยว
นะนี่คือในถุงนี้นะใช่ไหม
ใช่
390ใช่ไหมแล้วบวกอีกชุดหนึ่งด้วยนะ
คู่หนึ่ง 390ฮะ
ว้าว ปกติอันนี้อันเดียวก็390แล้ว
ไม่ใช่ถุงหนึ่ง
ฮะ
ห่อหนึ่งห่อหนึ่ง
โอ้โห เยอะอย่างนี้เลย
เออ
เออ
เฮ้ย
ฮะ
อันนี้ต้องซื้ออันนี้ต้องซื้ออันนี้ซื้อต้องซื้อ
นี่คือซองหนึ่งอย่างนี้เทหมดเท่านี้
อันนี้ถือว่าคุ้ม
เพราะ คุณซื้อไปเลยหนึ่งซองนะ390แต่ไม่ใช่
หนึ่งซองยักษ์
แถมอีกซองหนึ่ง
เป็นคู่
เรียกว่า
เออ
ไอเดียมันไม่เป็นซองแล้วเนี่ยเรียกอะไรอ่ะ
เป็นถุงเป็นถุง
ฮะ
ฮะ
กระสอบโอ
กระสอบ
นี่ซื้อกระสอบนี้มันจำนวนซองเท่านี้
้
เออ
ได้2กระสอบอะ390
นี่390แต่ได้คู่
อ่ะเป็นคู่ฮะ
เทกไหม
เทค่ะเท
โอ้โห
นี่ไปเป็นคู่ไปเป็นคู่
นะ เอาเฉพาะปัญญานั่งอยู่นะถึงจะให้แค่นี้
ไม่พี่ไม่นั่งก็ใช่ให้เหมือนกัน บอกเลยว่าเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะ
หมดราคาเลยเอา
เออ
อ้าวมาเลยมาเลย
อ่ะ
ไม่
ท่านผู้ชมไม่เคยเห็นกันรับประทานโชว์ใช่ไหม
ครับฮะเดี๋ยว
กำลังติดลม
เปล่าๆเลย
พี่ใจเย็นพี่จะ
ติดลม
น้ำพริกอยู่ในปากเลย
พี่ตาติดลมแล้ว
นะติดลมไปแล้วนะ
ไม่มีไขมันไม่มีครีมเทียมไม่มีน้ำตาล
อ่าฮะ
ปกติหนึ่งห่อนะ890
เฉพาะไลน์นี้390
ซื้อหนึ่งกระสอบแถมอีกกระสอบหนึ่ง
แถม เป็น2กระสอบ
โอเค
แน่นแน่น
ไม่เคยเห็นการเคาะกระดิ่งคู่ใช่ไหมเอาเคาะสิ
เออ
พี่ตากันติดลม
พี่ไปแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ขอบคุณทุกคนนะ เข้ามา
อีกค่ะเหลือ305 บาท
ฮะ
อ้าว
300 บาทได้ไป2กระสอบ
มีคูปองก็ลดเพิ่มได้อีก
305 บาท
พอพี่ตาจะลุกปั๊บลดเลยทีเนี้ยลดเลย
ผมว่าถ้าขายอย่างนี้นะใครให้เขาฟรีไปเลย ให้เขาไปเลยโอ้ใจดีมากใจดี
เออ
นี่
มากอยาก
ใจดีดี
305 บาท
ให้รับประทาน
ครับผม
นะ
โอ้
วันนี้
ขอบพระคุณที
ขอบคุณพี่ตา
่ได้เข้ามา
ขอบคุณครับ
ศึกษา
โอ้โหเหรอ
มารับคำสอน
มา
ว่าบรรยากาศโลกของการไลฟ์ขายของเขาเป็นยังไง
ครับ แนะนำพี่นะ
ครับ
มาศึกษาให้บ่อยนะ
พวกเราจะได้ขายดี
อ๋อก็เป็นอย่างนี้เนาะ
เออ โอ้
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะเผื่อมีโอกาส
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับเอาปรบมือ
จะได้
พี่ตาด้วยครับ
พี่ตาเร็ ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาเสื้อเอากางเกงไปด้วยเอาให้หมดเลยอะเหมา
เอาเสื้อไปด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห
ขอบคุณครับ โอ
นี่
้